น้องเบิ่งพุ่น เหลืองๆอันแม่นหมดเลยจ้า เห็ดมันปูพี่น้อง ไอ้พี่สิกลับบ้านจ้าพอแล้วได้เต็มตาจ้า ไปรับชมรับฟังในคลิปเนาะจ้าเนาะพี่น้องยายวีเข้ามาก็มาพ้อเห็ดมันปูจ้าพี่น้องพ่อได้ใส่ถุงมือจ้านี่ เห็นบ่ ปลาไม้พี่น้องปลาไม้จ้า เขามันมันเกิดอยู่อัน ตีนเขาเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเด้อให้พี่น้องเบิ่งนี่จ้ายายวีปีนเขาขึ้นมานี่จ้าพี่น้อง มาพ้อเห็ดมันปูจ้า ฝุ่นซุ้มหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวนะค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง นี่จ้า มันปูพี่น้อง เมื่อวานนี่ลืมปิดหูไว้พี่น้อง เบิ่งก่อน เห็ดมันปูพี่น้องดอกกระหล่ำจ้า เออนี่มัน นี่มีคนตัดบ้องพี่น้องหรือยังไงนี่ นี่จ้า นี่พี่น้องเห็ดหนังไก่จ้าเดี๋ยวเบิ่งยายหวีใส่แว่นก่อนบ่เห็นหู เอาแว่นมานำมันนี่พี่น้อง ตอนบ่เห็นหูจ้าหนังไก่พี่น้อง ยายหวีว่ามันแม่นเห็ดมันปูแต่ว่า บ่กล้ากินพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิงน้อยพี่น้องนี่ <laughs> นี่แม่ มันอาจจะเฒ่าหรือว่ามันอาจจะบ่แม่นก็ได้พี่น้องยายหวีบ่กล้าเอาจ้า ถ้าจะเอาเอาดอกแบบนี้พี่น้องเพราะว่ามันมีคู่เหมือนเนาะเอา มานั่งงอมๆอะไรตรงนั้นน่ะเบิ่งปีนเขาขึ้นมาพี่น้อง จ้ายายหวีได้ กำลังเข้ามาเนาะโศกมันมานจ้าโศกอ๋อนี่เดี๋ยวดอกนึงพี่น้องกำลังออกจ้านี่ กำลังออก จ้าเห็ดมันปูนจะมีสามสายพันธุ์อยู่แล้วพี่น้อง พี่น้อง ต่อจากงานจ้าว่าได้ใส่ถุงมือพี่น้องเบิ่งว่าน่าเชื่อจะมีเห็ดมันปูพี่น้องป้าเนี่ย คุณน่ะ อุ้ยโชคดีมากเลยจ้าพี่น้อง มีเห็ดมันปูได้เก็บน้ำเพิ่นเนี่ยจ้าเพีย โชคดีเลยจ้าพี่น้องโชคดีเลยปลาไม้จ้า ปลาไม้ก็มีเห็ดมันปูพี่น้อง นี่ เขานี่เพิ่นปิดทางไว้พี่น้องเพิ่นปิดทางไว้ลักเขามาจ้า เป็นยังว่าที่เพิ่นเฮ็ดถนนพี่น้องพี่น้องเห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปูงามเลยพี่น้อง เดี๋ยววีเลาะเบิ่งง่วงๆพี่น้องเพีย มึงดอกมันพี่น้องสุดยอดเลยจ้าปิดหูไว้ เพียดอกใหญ่ยักษ์นะพี่น้อง มีถากน้อยพร้อมนี่ ทากหน่อยนะกระเดียมมือจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่ถุงมืออยู่หมานจ้ะพี่น้องหมานเห็ดมันปูอีกแล้วจ้ะนี่ยายหวีนี่ยายหวีมันสิตีนเขาสิจ้ะมันสิเกิดอยู่น้ำตีนเขาแม่ เดี๋ยวสิย่างเข้าไปข้างในมีเห็ดอันนี้ยายหวีเห็นฝรั่งเก็บนี่เนาะพี่น้องเนี่ยพี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามันมีคู่เหมือนหลายเนาะยายหวีบ่กล้ากินจ้ะนี่เห็นบ่นี่ ดอกมันจะเป็นเหลืองๆพี่น้องยายหวีมันเห็ดเผิงแล้วยายหวีพ่อสองสองดอกจ้ะ เบิ่งก่อนเด้อขอเคลียร์เบิ่งเพราะว่าบ่เคยเก็บนะพี่น้อง เออตาคือเห็ดเผิงมากเลยจ้ะอาจจะเป็นเห็ดเผิงเหลืองนี่ ไผรู้แนะนำมาได้เด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะยายหวีบ่กล้าจับ โดลังลังเผิงมันคือเห็ดเผิงเลยนะเห็นบ่ยายหวีเห็นสองดอกอยู่หั่นจ้ะเน่า คิดว่ามันเห็ดเผิงเหลืองหรือเห็ดเผิงขาวนี่แหละจ้ะนี่ บ่เคยเก็บจ้ะเห็ดเผิงชนิดนี้พี่น้องบ่แน่ใจอันนี้เห็ดอันนี้จ้ะแม่ดองเบิ่งให้วีน้ำแน่ เบิ่งให้น้ำแน่นี่ขอดึงดอกนึงเด้อเพราะว่าพ่ออยู่ในป่าอยู่หลายดอกจ้ะ แม่นเห็ดเผิงบ่แม่ดอง เบิ่งให้ข่อยน้ำนั่นนี่ เห็ดเผิงขาวบ่ ข่อยบ่เคยเก็บจ้ะข่อยเพิ่งมาเห็นครั้งแรกนี่ อืม นี่จ้ะกำลังออกเห็นหลายดอกอยู่จ้ะอยู่ในป่าเนี่ยลึกนะ แม่ดองเบิ่งให้น้ำเด้อนี่มันเห็ดเผิงขาวบ่ หมวก รังเผิง ตีนมันจ้ะ จ้ะพี่น้องขออภัยจ้าที่ดึงเพราะว่ายายหวีบ่เคยเก็บมันขายเห็ดเผิงนกยูงบ้านเฮาแหมน้องกลุ่มนี่ก็เห็ดเผิงจ้ะนี่ แต่เดี๋ยวบางยายหวีเคลียร์บางก่อนมันเฒ่าจ้ะพี่น้อง หั่นน่ะซุมนึงเห็ดเผิงเคลียร์บางก่อนเด้อขออนุญาตเคลียร์เบิ่ง ว่าเห็ดเผิงกินได้บ่ เอ๊ะเห็ดเผิงแปลกๆว่ะพี่น้อง เห็ดเผิงแปลกๆบ่กล้าพี่น้องเห็ดม่วงก็มาแล้วจ้า เห็ดม่วงก็มาแล้วเพีย โอ้แปลกว่าปีนี้เห็ดมาเร็วว่ะพี่น้อง เพีย เห็ดม่วงนี่บางท่านเพิ่นว่า มันอันนั้น มันไอ้มีสารหนูว่าซั่นเขาบ่กินกันว่าซั่น แต่บ่ได้กินหลายพี่น้อง ซุปแซ่บพี่น้องเห็ดอันเนี้ยข้อยเอาไปซุปแล้ว เห็ดม่วงก็มาจ้าพี่น้องเห็ดม่วงก็มาแล้ว ท่านได้เห็นเห็ดเผิงหวานพี่น้อง เห็ดม่วงก็มาเดี๋ยวข่อยกวางมันนี่ก่อนพี่น้อง เห็ดม่วงก็มาพุ่นน่ะ เอ เห็ดม่วงนี่มันก็มันสิคล้ายเห็ดอันนั้นเด้อพี่น้องขอบอก เห็ดเอียงเกาะเทมโพท็อปปลิงพี่น้องเดี๋ยวยายวีสิไปขึ้นซื้ออีกจ้า เอาไปหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเหยียบเห็ดถิ่นก่อนพี่น้องเนี่ยข่อยบ่เห็นที่หุ่งพี่น้อง ทั้งใส่หมวกพร้อม ถ้าบ่ใส่เฮาก็ย้านเอียงกัน หมุนเข้าหัวเนาะ นี่ มาแล้วเห็ดม่วงก็มาขาลายๆด้วย แม่นจ้ะแม่นหมดเลย เห็ดม่วงก็มา เอากีฬา ผุ่นกระตายายหวีพี่น้อง เห็ดม่วงก็มาพี่น้อง เอ ทางอื่นเพิ่นเก็บเห็ดอันนั้นเนาะพี่น้อง เห็ดอิหยังเกาะอัน กีฬาอย่ามาเหยียบเห็ดแม่ เห็ดไอ้ นี่ละจ้าคู่กันกันสิละ อันเห็ดดำนะพี่น้อง นี่ยายหวีเอาไปซ้ำนี้จ้าไปปนกัน พี่น้องเห็ดมันปูดอกง่ายยากจ้าตีนเขา ตีนเขายายหวีคนเขามาแต่กระมันจ้า เพียเต็มเลยพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆหมานคักจ้าพี่น้องหมานอีกจ้ามื้อนี้ พุ่น หนึ่งดอก สองดอกมันดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ยักษ์จ้าพี่น้อง อ๋อยายหวีเพิ่งเคยเห็นหลายจ้าพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นหลายบ่เคยเก็บน้ำเพิ่นพร้อมเคยอยู่แต่บ่หลายนะพี่น้อง ดอกใหญ่พุ่นน่ะบังคาพี่น้องนี่ละจ้าเห็ดเฟดฟาสเฟฟลิงที่ยายหวีว่าบ่เอาจ้ามันเป็นดอกสีแดงๆจ้าเกือบเก็บไปพี่น้องเกือบเก็บไปจ้าพี่เป็นดงเลยจ้าพี่น้อง เอ๊ะนี่เห็ดหยังเนาะนี่เออคล้ายๆเห็ดทอมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยายหวีสังเกตเบิ่งอันนี้ อันเอียงก็เพิ่นเอื้อน ทอมบ่พบฟลิงเอียงนี่ล่ะพี่น้อง เห็ดดำนะจ้าแต่ว่าอาจจะเป็นคู่เหมือนเดี๋ยวสิเบิ่งอีกเช่นนึงจ้า พี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยเห็นบ่ฟาสจะเฟฟลิงพี่น้องเนี่ยเห็ดคู่เหมือนจ้าเก็บยายหวีเอาเมื่อกี้นี่ เห็ดพิษจ้าพี่น้อง ดอกคล้ายๆก็เห็ดมันปูจ้า พี่น้องอาจจะเป็นคู่เหมือนเห็ดดำก็ได้จ้านี่ หรืออาจจะเป็นเห็ดดำจ้านี่ นี่จ้ากลุ่มนี่ แต่ว่าทางยายหวีบ่หลายนะพี่น้องปีนี้น้ำมันหลายจ้ามันออกหลายนี่ ยายหวีบ่ได้ย่างเขาป่าเลยพี่น้องมาพ้อเห็ดอยู่กลางทาง อยู่อันน้ำเขาเนี่ยตีนเขาพี่น้องเพีย พี่น้องอันนี้แฟชเฟฟลิงจ้านี่ กู้เหมือนเห็ดมันปูจ้า บ่แม่นจ้านี่ เบิ่งดีๆพี่น้องเก็บ จังว่ายายหวีย่านนะจ้าพี่น้อง ต่อจ้าพี่น้องมีเห็ดมันปูพี่น้อง เห็ดมันปูโดยตรงอันนี้ก็แม่นจ้านี่ อุ้ยอุ้ยหัวซักหัวขวมพี่น้อง นี่เห็ดมันปูจ้าถ้าอันมันสิแตกต่างอยู่พี่น้อง มันสิแตกต่างอยู่เพราะว่าสีมันจะแจ๊ดแจ๊ดพี่น้อง สีมันสิแจ๊ดแจ๊ดขอบอกเลยจ้านี่ โอ้ยหมานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ นี่น้อยหน่อยพี่น้อง นี่ สีมันสิแจ๊ดพี่น้องเห็นบ่สังเกตเบิ่งบ่จ้า ผุ่นซุ่มนึงพี่น้องเดี๋ยวยายวีสิปีนไปจ้าใส่ละดอกนึงอยู่นี่บางนึงมัน โอ้ยขายาวๆจ้าพี่น้องดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่ เก็บระวังนะจ้าพี่น้องมันมีคู่เหมือนจ้า คนซุ่มได้ซุ่มเก็บเด้อ กินแล้วบ่มีวันเออ ได้ลองเลี้ยงชีวิตจ้าพี่น้อง ถ่ายรูปจักหน่อยนะบ่ ขอไฟจากกล้องหมุนเร็วพี่น้อง ถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อ จ้า เห็ดมันปูพี่น้องนี่ พี่น้องอันนี้ก็เห็ดหาดนะจ้านี่ ยายวีเห็นสาวอุดรเก็บอยู่จักแมนบ่แมนบ่ละจ้านี่มันจะเป็นน้ำนมนั่นแมนอยู่จ้ากำลังออกนี่จ้าพี่น้อง แต่ยายวีบ่เอาจ้าพี่น้อง บ่เคยกินจ้าพี่น้อง เอ๊ะนั่นมันนั่นเห็ดอย่างนอน มันโลดนั่นพี่น้องโลโอ้ยโรดฟุตโรลลิ่งจ้า เห็ดพึ่งน้อยพี่น้องโอ้เห็ดออกหลายมากเลยนะ ปีนี้จ้า ออกตั้งหัวปีแต่ว่าวันได้พอเห็ดเพิงหวานพี่น้อง มาโลนั่นโรลลิ่งจ้าพี่น้อง วันได้เห็นเห็ดเพิงหวานจ้า เห็ดเพิงหวานอัน ฤดูหนาวนะพี่น้องพี่น้องฤดูกาลเห็ดนะจ้า วันได้เห็นจ้า หมุนป่าพี่น้องหมุนป่า น้องยายหวีมาพอเห็ดมันปูจ้า ขึ้นเขามาสูงมากเลย เห็ดมันปูพี่น้องแม่นบ่เบิ่งดีๆจ้าพี่น้อง ย่านเห็ดพิษจ้า เห็ดมันปูพี่น้อง ก่อนมีคู่เหมือนเนาะอันนี้ก็แม่นมั้งนี่ผู้ใดมาเหยียบอยู่นี่เดี๋ยวมันตายพี่น้อง นี่จ้า เห็ดมันปู ตายคนมาเหยียบมั้งนี่เนาะ จ้าพี่น้องไปต่อจ้าพี่น้องเห็ดมันปูมาเกิดอยู่น้ำทางสีหลีเนาะ แม่นจ้าเห็ดมันปู ดูดีๆมีรางวัลพี่น้อง จ้า ข้างทางเสียพี่น้อง พี่วีย่างมาน้ำทางเสีย ทางขึ้นเขาจ้า น้องพี่จ้า แห้งเกิดแห้งหลายพี่น้องว่าสิบ่ขึ้นมาอีกว่าซั่น เกิดอยู่น้ำนี่เลยพี่น้องนี่ งามพร้อมจ้าผุนซุ้มหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเด้อ พี่วีสิตัดขาอีกเท่นึงเก็บไปพี่น้องมันก่อนจ้า คือมีคนมาดึงเบิ่งนี่แหละพี่น้องนี่ มันแม่นเห็ดมันปูบ่ล่ะพี่น้อง บ่คือเนาะ บ่คือเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันแม่นอยู่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ทั้งหลังมันน่ะ ย่านพร้อมจ้าพี่น้องนี่แต่ว่าอันนี้ แม่นเลยจ้ะนี่พี่ทั้งพี่พี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ดอกเถาจ้าพี่น้องนี่ ดอกเถา ดอกเถาแต่ก็แซ่บจ้าพี่น้องเห็นบ่คือมีคนมาถอนเบิ่งนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ มันคนมาถอนเบิ่งแล้วนะ เหลืองเออเห่อจ้าพี่น้อง แม่นเห็ดมันปูนะตอนนี้เห็นบ่นี่ ถ้ากินพี่น้องเอา ยายวีตัดขาจ้า พี่น้องยายวีมาพ้อเห็ดแต่ดำจ้า บ่ค่อยเห็นหลายพร้อมแต่ปีนี้ ฝนมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อเห็ดแต่ดำกุ้มบักใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง เก็บจ้า ยายวีเก็บของวันนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวยายวีตัดขาถิ่มวันนี้จ้าเพราะว่าทางยายวีบ่ค่อยหลายเห็ดแต่ดำพี่น้อง เห็ดแต่ดำจ้า จ้า เก็บจ้าพี่น้อง เก็บเปลี่ยนมือเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายวีสิตัดขาถิ่ม ข้างนี้ใส่ถุงมือพี่น้อง พี่แม่นหมดเลยจ้าพี่ เห็ดแต่ดำยายวีจะอบไฟให้ หน้าให้พ่อลุงแม่ป้ากินอยู่ประเทศไทยเฮาจ้า เห็ดแต่ดำ กลุ่มหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องบางดอกกำลังออกก็มี อันนี้เห็นบ่กำลังออกแต่ดำพี่น้อง ขึ้นเขามาสูงมากพี่น้อง ขึ้นเขามาสูงมากจ้านี่ เห็นเห็ดมันปูเมื่อกี้นี่ยายวีก็ย่านพร้อมย่านเก็บเห็ดไปผิดพร้อมพี่น้อง เห็ดมันปูกับแต่ดำพี่น้องนี่เห็นบ่ คลิปนี้เก็บเห็ดมันปูกับแต่ดำเด้อพี่น้องเด้อ เห็นครั้งที่สองจ้ะเห็ดแต่ดำอยู่ในป่า พี่ แต่อีกป่านึงมันบ่ออกมันบ่หลายจ้ะพี่น้องมันออกน้อยๆ เห็ดแต่ดำพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ชุบเนาะ ฝนชุบพี่น้องทั้งนี้ ปีนี้บนทั้งนี้ เห็นแต่ทางอื่นมันเก็บกันวุ่นวันวุ่นวันพี่น้อง ไอ้วีตัดเอาขาแล้วอบใส่น้ำ นี่จ้ะพี่ บอกไปเบิดเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ พี่พี่น้องน้อยๆยังอยู่เอามันเป็นเสื้อน้ำจ้ะ ทางนี้มันเป็นทางอันเขาเจ้าขึ้นมาพี่น้องนี่ เวลาเขานั่งเฝ้าจ้ะพี่น้อง พี่เก็บจ้ะ เก็บไปพี่น้องหมูเพียนบ่ยังอยู่เด้อพี่น้องนี่ น้อยๆ โอ้หมานจ้ะพี่น้องหมานจ้ะเออเออเออน้ำมันนี่ตักปักข่อย โอ้เห็ดแต่ดำก็ออกมื้อนี่ปีนี้ เห็ดแต่ดำพี่น้องงามบ่ ลืมปิดหูไว้ได้เมื่อกี้นี่ก็ได้ พี่พี่น้องอันนี้น้อยนี่แน่เอาไว้ให้มันออกอีกจ้าพี่น้องบ่เอาไปหมดจ้า จ้าพี่น้องนี่ล่ะเห็ดแต่ดำพี่น้อง ถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวพี่สิขอตัดขาพี่น้องเอาถิ่มไว้นี่จ้าพี่น้องมาโลนั่นหน่อยจ้า มาโลนั่นหน่อย งามจ้ะพี่น้อง รถฟูดบนมาโลนั่นพี่น้องรถฟูดขออภัยจ้ะ เห็ดตีนแดงจ้ะ เห็ดผึ้งน้อยขาแดงพี่น้อง พี่น้องเห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปู อันนี้กำลังออกจ้ะนิดหน่อยอยู่นี่ โอ้มันอยู่ตีนเขาพี่น้องขอโทษอภัย อภัยอย่าโทษหลายๆโอ้ ตายตายพี่น้อง ปีนเขานี่มันเมื่อยอีหลีได้พี่น้อง อีซุ้มนึงจ้าพี่กองก็มีสีงามพี่น้อง
สั้น
ตอนแรกเจ๊วีว่าสิบ่มาพี่น้องทั้งนี้ ผุนกำลังออกกันหลายพี่น้อง เจ๊วีสิบ่มาว่าซั่นได้เวลานัดทอซั่นแล้ว เพิ่นสิมารับจ้า ก็เลยลงมาเลยได้ลงมาแล้วพี่น้อง โอ้ยปีนี้ได้กินเห็ดมันปูพี่น้อง ถ่ายรูปจักหน่อยแน่เนาะ จ้าต่อเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเบาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเมื่อยพี่น้องมันมันอันนี้มันอยู่สูงลืมปิดหู เนี่ยมันอยู่สูงค่ะ พี่กำลังออกจ้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกจ้าเวลาเวกด้ามันกำลังออกจ้านี่งามๆอยู่ กวางไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยววีมาตัดขาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน
น้องเมือง
ตัดเลยจ้าตายแล้วก็ตากระทิมอยู่พุ่นพี่น้องเบิ่งมันเกิดเพีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องเอียงเอียงเอียงเพีย มันเกิดจ้ะ เอียงคักเอียงเนี่ยเอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ แห้งสิกลับแห้งได้เห็ดหลายพี่น้องพุ่นอ่ะ เรื่องเออเหอะพุ่นแม่นเบิดพุ่นป้าดที่โต ตายแล้วก็ตายอยู่พุ่นเอาบัดนี้ กวางมันนี่ก่อนเดี๋ยวไปเอากระตามาพี่น้องสิลงหมองนี้เลยล่ะ เพราะมันหมดเวลาแล้วแม่ ถ่ายภาพรวมจักหน่อยแน่เนาะ จ้าพี่น้องเก็บจ้าเดี๋ยวจะวีกล่องไว้ก่อนเก็บให้พี่น้องมึงก่อน จะมาตัดเอาจ้า เห็ดมันปูงามเลยพี่น้องบ่เคยเก็บเห็ดมันปูหลายปานนี้จักเที่ย ฝนมันตกพี่น้อง จะบอกว่าเลี้ยวไปยังเห็นนะจ้ากล่องมันนี่ก่อนเด้อยายวีสิไปเอากระตาซุ้มนึงหมานจ้าหมานพี่น้อง
ซุ้มหนึ่งจ้า
เอ๊ะอันนี้มันเห็ดหยังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยพ่อเห็ดดำพี่น้อง พ่อเห็ดดำจ้า ถ้ามันแม่นนะมันจะมีเห็ดพิษพร้อมพี่น้องนี่ นี่นี่ เห็ดดำไอ้นั่นพี่น้องนี่อาจจะเป็นเห็ดพิษหรือเป็นเสื้อพี่น้องนี่ ขอให้เป็นเห็ดเผิ่งดำเนาะที่พี่สิออกมาจอบเบิ่งอีกจ้า ออกแล้วจ้าเห็ดดำอันนี้แม่นจ้าพี่น้องอุ้ยหมานจ้าพี่น้องหมานหมาน ว่าจะบ่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็สิกลับบ้านขอให้พ่อเห็ดหลายจ้าไปแต่เห็ดมันปูเลย สมใจจ้าบัดนี้ สมใจเลยจ้า ปาดพี่น้อง เนี่ยเต็มเลยจ้า กูละลืมเบิ่งกล้องกูเมียพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพี่ ล้วนๆจ้า ล้วนๆเลยพี่น้องเบิ่งพี่ เป็นแต่ท้ายรูปบ่ เก็บจ้าพี่น้องเก็บ โพดโพจ้าพี่น้อง กระตาหน่อย กระตาหน่อยบ่พอพี่น้อง กระตาหน่อยบ่พอจ้า เอาใส่ถุงผ้าพี่น้อง ปาดมีแต่เห็ดมันปูคุณนะ ตายแล้วพี่น้องบัดนี้ข่อยสิเมียบ้านข่อยยังพอแต่เห็ดจ้า